ການທີ່ຈະປ່ຽນຢາງກະ ເຈມກະແນະນຳເລີຍ ຢາງຍີ່ຫໍ້ດີສະໂຕນເນາະ. ງອຍພຸ່ມໄມ້ ອູ້ ມືສັ່ນຂະໜາດເລີຍ ເມື່ອຍ.
Music.
ກະກາບສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ກະຕ້ອນຮັບທ່ານຜູ້ຊົມເຂົ້າສູ່ຊ່ອງເຈມ GTS ອີກແລ້ວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ກະພາຍໃນມື້ນີ້ເຮົາກະມາຢູ່ທີ່ສວນອິນເນາະ ຫຼືວ່າສວນອິນທະຜາລຳນັ້ນເອງເນາະ. ກະພາຍໃນມື້ນີ້ເຮົາກະຈະໄດ້ມາໄຖເນາະ ໄຖສວນຢູ່ທີ່ຮ່ອງສວນອິນທະຜາລຳເນາະ. ກະມາພົບກັນໃນຊ່ວງບ່າຍໆເນາະ. ກະຕອນເຊົ້າເຮົາກະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ກະດຽວເຮົາໄປເບິ່ງພາບບັນຍາກາດການໄຖເນາະ. ກະຈະເປັນຮ່ອງສຸດທ້າຍທີ່ເຮົາຈະໄຖ ຈາກນັ້ນແລ້ວເຮົາກະຈະແບ່ງເວລາໄປເອົາຈົກອັນນັ້ນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ກໍຄືເຮົາໃຊ້ລົດໄຖເນາະ ໄຖລອບຕົ້ນອິນທະຜາລຳ ເນື່ອງຈາກເຮົາທຳການຂະຫຍາຍເນາະ ຂະຫຍາຍ (ເບ້າ) ຂອງມັນອອກມາ ແລ້ວຕໍ່ໄປເຮົາກໍຈະໃຊ້ຈົກເນາະ ໃຊ້ຈົກສັບໃຫ້ດິນມຸ່ນ ແລ້ວກໍແປງໜ້າດິນໃຫ້ມັນພຽງເນາະ. ກໍໂອເຄ ດຽວບໍ່ເວົ້າຫຼາຍ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງພາບບັນຍາກາດການໄຖກັນເລີຍ. ກະໄຄແນ່ເນາະ ຊ່ວງແລງໆກໍອາກາດກໍຄຶ້ມໆ ມີເມກບັງ ກໍບໍ່ຮ້ອນປານໃດເນາະ ບໍ່ຄືມື້ເຊົ້ານີ້ ມື້ເຊົ້ານີ້ຮ້ອນອີ່ຫຼີ. ກໍຈະຕັ້ງກ້ອງໄວ້ຄືເກົ່າຫັ້ນລະ. <laughs> ເຮົາກໍໄຖດ້ວຍລໍ້ຢາງແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ປ່ຽນລໍ້ເລີຍ. ດິນກໍອາດຈະແຂງໆແດ່. ໄປກັນເລີຍ.
No, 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 no.
กะเบิ่งการไถเนาะ กะจะบ่ค่อยไถละเอียดคือล้อเหล็กปานใดเนาะ กะอีลุทุถูไป <laughs> กะอีหยังคืออีลุทุถูเนาะ ก็คือแบบเฮาไถโค้มไปเลยเนาะ ไถแบบบ่ค่อยละเอียด เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งมุมใหม่กัน ฮึบ ก็สำเร็จเนาะในการไถ แม้เวลาผ่านไปไวปานตัดต่อว่าซั่น <laughs> กะร่องสุดท้ายเนาะ เฮาไถกะไวพอสมควร เดี๋ยวให้เบิ่งเจ้า RT เนาะ กะเฮาก็บ่ได้ถ่ายเลยเนาะ เฮาว่าจะรีวิวยางให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง กะสำหรับเจมแล้วกะคิดว่ายางยี่ห้อนี้นี่ไถโอเคเลยเนาะ กะสิไถดีกว่าคันเจ้า ZT อยู่ กะเนื่องจากมันมีดอกที่ใหญ่แล้วกะห่างเนาะ หน้ายางก็กว้าง กะสำหรับไผที่ใช้รถไถเนาะ ที่ว่าต้องการที่จะเปลี่ยนยาง กะเจมก็แนะนำเลย ยางยี่ห้อ ดีสโตนเนาะ ลายปี 2021 ก็โอเค เดี๋ยวต่อไปเฮาก็สิได้ไปทำการแปลง (เบ้า) ต้นอินทผลัมเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวเฮาไปรับชมตอนต่อไปกันเลย เย็นຊື່นใจ <laughs> ก็เดี๋ยวเซาเมื่อยแป๊บนึงนะท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเราไปต่อกันบัดนี้ กะต้นอินทผลัมกะอายุปี 1 กับ 11 เดือนเนาะท่านผู้ชม อีกจักหน่อยก็ครบ 2 ปีแล้ว กะบางต้นกะคือช่วงที่มันแทงจั่นเนาะ มันกะออกอยู่บางต้น บางต้นกะป่งหน่อเนาะ คือจั่งที่เห็นนี่ กะภายในสวนนี่กะมีทั้งต้นเบี้ยเนื้อเยื่อ แล้วกะเพาะเมล็ดเนาะ เฮาปลูกทั้งสองอย่างเลย เฮาก็เป็นชาวสวนมือใหม่เนาะ เฮาก็ยังบ่ค่อยได้มีความรู้ความชำนาญปานใดเนาะ เฮาก็จะมาเริ่ม ก็เริ่มปลูกเนาะ สวนอินทผลัม ก็อยู่แถวบ้านเจมก็ถือว่ายังบ่ค่อยมีไผปลูกเนาะ ก็เฮาก็เริ่มปลูกเป็นเจ้าแรกเลย นี่เนาะ ก็คือบางต้นมันก็แทงหน่อออกมาแบบนี้เนาะ ก็การขยาย (เบ้า) นี่ก็เพื่อที่จะให้มันเวลาฝังปุ๋ยหรือใส่น้ำเนาะ ให้มันสะดวกขึ้น ก็ตามร่องของมันเนาะ เฮาก็ได้แปลงได้อันนั้นให้ดีเนาะ ภายในต่อไปในอนาคตก็อาจจะได้ลงท่อน้ำอยู่เนาะท่านผู้ชม ก็โอเค เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันเลย ภายในสวนก็มีมากมายหลายอย่างเนาะ สำหรับอยู่สวนนี่ถือว่าเป็นสวนรวมมิตรเลย จะมีผัก มีอิหยัง หน่อคอก หน่อแคม หน่อข่า แล้วก็หมากนัด แล้วก็หน่อเหล่าเนาะ ถือว่ามีเบิดเลย ตามคำสั่งบัญชาการของคุณแม่เนาะ <laughs> ก็ถือว่าใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ ตามร่องของมันเฮาก็ปลูกเครื่องอยู่ของกินใส่นำเนาะท่านผู้ชม มา ก็เดี๋ยวเฮามา อากาศก็อยู่ราวๆ ประมาณ 32 33 องศาเนาะ ก็ถือว่าบ่ฮ้อนปานใดมื้อนี้นะ บางต้นก็สมบูรณ์เนาะ บางต้นก็บ่ค่อยงาม ก็จักมันเป็นหยังเนาะท่านผู้ชม ก็ตามสภาพ บ่ฮู้อาการของมันคือกัน ต้นอินทผลัม บางต้นก็ตายก็มีเนาะ เฮาก็ได้ซื้อมาปลูกแทนที่ต้นเดิม ก็สองเทื่อเนาะ เฮาได้ซื้อมาปลูกทดแทน ก็น่าจะได้ซื้ออีก เจ็บว่าบางต้นมันก็เป็นอีหยังบุ มันเป็นเชื้อราบ่ เป็นอีหยัง ดินก็อาจจะแข็งๆเนาะ ถ้าเฮาทำการไถแล้วก็เฮาเอ็ดทันทีเลยมันก็น่าจะบ่แข็งเนาะ อันนี้เฮาไถไว้ตั้งแต่ 3-4 มื้อหลังเนาะทางนี้ ก็เฮาก็มีเวียกอื่นนำเนาะ เฮาก็เฮ็ดเวียกกรีดยางนำเนาะท่านผู้ชม ก็มื้อใดกรีดยางเฮาก็บ่ได้ลงมา ก็มื้อใดที่เฮาพักเฮาจึงได้ลงมาเนาะ มันก็ดินแห้ง โอเค ส่ำนี้ก็น่าจะพอได้เนาะ สำหรับการแปลง (เบ้า) ขยาย (เบ้า) ต้นอินทผลัม กะข้างทางลุ่มนี่ก็มันติดกับน้ำเนาะ น้ำบุ้งแถว ก็เบิ่งช่วงที่น้ำขึ้นมาเนาะ มันก็ท่วม เฮ็ดให้มันตายเนาะ แล้วก็แถวลุ่มเฮาก็มาปลูกเกาลัด ปลูกหมากมี้เนาะ หมากมี้ใส่นำ มันก็น้ำท่วมเสร็จเรียบร้อยเนาะ <laughs> ก็บ่คิดว่าน้ำจะขึ้นมาสูงปานนี้เนาะ สำหรับต้นเกาลัดก็เบิดสี่ห้าต้น น้ำท่วม นี่เนาะ คือต้นนี้ มันแทงหน่อออกมา อายุ 2 ปี อายุเดือน ว่าซะ อายุ 1 ปีกับ 11 เดือน ว้าย โอ้ เบิ่งนกเจ้าเนาะท่านผู้ชม พุ้น เต็มเลย งอยพุ่มไม้ อู้ มือสั่นขนาด เมื่อย นกเจ้าหลายเลย งอยอยู่ต้นไม้
A few moments later.
ก็โอเคนะท่านผู้ชม ก็เฮาได้ขุดขยาย (เบ้า) ไปเนาะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 16 โมง 48 นาทีนะท่านผู้ชม ก็ถือว่ายังบ่แล้วเนาะ ก็ได้ประมาณ 40 45 หรือ 50% ประมาณนี้เนาะ ก็เฮาก็บ่ได้ ตอนเช้าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ เฮาไถสวน ก็ถือว่ามื้อใหม่เฮาจะมาต่อกันอีก ก็โอเคเนาะ ภาพบรรยากาศการไถสวนแล้วก็ขุดขยาย (เบ้า) อินทผลัมเนาะ ก็มีเพียงส่ำนี้ ก็เดี๋ยวเจมขอเว้าอีกหน่อยหนึ่งเนาะ เรื่องการเฮ็ดคลิปที่เจมได้เว้าว่า ຈະລົງໃຫ້ດຸຂຶ້ນ ແລ້ວກະຈະເຮັດຄລິບໃຫ້ບ່ອຍຂຶ້ນເນາະ ກະບໍ່ເປັນໄປຕາມທີ່ຄາດເນາະ ກະຂໍອະໄພມາ ນະ ທີ່ນີ້ເນາະ. ກະເນື່ອງຈາກວຽກບາງວຽກເນາະ ມັນກະມີຄວາມບໍ່ສະດວກເນາະ ໃນການຖ່າຍທຳ ບາງທີເຮົາກະເມື່ອຍຫຼາຍກະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍກໍມີເນາະ ກະເຮົາເຮັດວຽກແລ້ວມັນກະເມື່ອຍເນາະ ເຮົາກະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ກະຂໍອະໄພມາ ນະ ທີ່ນີ້ເນາະ. ກະເລື່ອງຂອງການເຮັດຄລິບກະອາດຈະບໍ່ຖືກອົກຖືກໃຈໃຜ ກະຂໍອະໄພມາ ນະ ທີ່ນີ້ເນາະ. ກະເນື່ອງຈາກຄົນແຕ່ລະຄົນເນາະ ກະມີຄວາມສາມາດ ມີຄວາມຊຳນານບໍ່ຄືກັນເນາະ ບາງສິ່ງບາງຢ່າງເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຮຽນຮູ້ ແລ້ວກະໃຊ້ເວລາເນາະ ໃນການສຶກສາມັນໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ກະຈະພະຍາຍາມຖ່າຍໃຫ້ດຸ ແລ້ວກະຕາມໂອກາດທີ່ເໝາະສົມເນາະ ກະໂອເຄ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ມັກທີ່ຖືກໃຈກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ເຈມເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີຄັບ. ເຕັ້ນຄາຍເມື່ອຍຈັກບາດເນາະ.
Music. One, two, three, go.